อ่ามื้อนี้ก็มา มาเที่ยวป่าครับ อ่าแต่ขาดบ่ได้ก็คือเอานกมาคือเก่า ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับมาเที่ยวกับภูเขาครับ อ่าภูเขาอ่ามื้อนั้นคลองใจอยู่ มาบางต้นบักม่วงคือเขาแหละครับเนี่ยมาคลองใจเพราะว่าเอ่อนกสู่กันดีฝนตกครับมื้อนั้นครับ ฝนตกก็เลย เอ่อต้องต้องเฝ้ากลับ โอ้ทั้งฟ้าฝนล่ม ก็บ่ตกโดนนะครับแต่ว่าฟ้าฝนนี่ เอ่อฟ้าบึ้มบั่มบึ้มบั่มย่านฟ้าผ่าปาก <laughs> บอกบอกก็บ่ได้ย่านฟ้าผ่าปากครับบนภูเขาครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปผมไปเห็นจุดสำคัญมาแล้วผมสิลองเบิ่งมื้อนี้ว่า เอ่อสิประสบผลสำเร็จบ่แต่ว่ามื้อนี้ก็มาเก็บ เอ่อ บักม่วงครับบักม่วงบักม่วงนี่บักม่วงแก้วต้นนี้ครับ อ่าเก็บบักม่วงที่กินบักม่วงกินส้มบักม่วงหลังจากน้อยนี่ก็ที่กินส้ม อ่ากลับขึ้นมานี่คือที่จวดดีเท่นดอกเสริมดวงครับเสริมดวงบักม่วง ไอ้กำลังเฮิมมาเบิ่งครับอ่าตามผมมาครับ อ่าบักม่วงนี่ต้นโอ้ยเป็นแบบคือหยังนี่ เครื่องลนโอ้ยกับลอกกระแตกินครับเครื่องภูเขาครับเนี่ย เครื่องภูเขาปลาอ้อยเครื่องภูเขา เนี่ยบักม่วง กระแตกิน กระลอกกระแตกิน เนี่ยเดี๋ยวเขาไปกินมั่งวะ ไม่เขาก็จะตัดไปไหนแล้วนี่ เนี่ยจะกินอย่างเดียวเข้าบาท เอา หอยนกหอยหนูกันครับเอานกขึ้นพาดกัน ยังสี เอ่อมากินบักม่วงกันครับ มื้อนี้เห็นจุดมันแล้ว มื้อนั้น เอ่อ ว่างจุดบ่ถือปานใด มื้อนี้ว่างจุดให้ถือแต่ว่า ผลงานโลด รอชมผลงาน ที่เป็นให้บุกขาดแท้ เอ่อ เอ่อเช่นนกนะครับ อ่าดินนกเขาที่ลงไปแต่มียังมีหลายอยู่ครับสั่งเขามาเป็นระยะระยะครับ อีกหลาย สิบโลอยู่ ที่ พ่อที่ให้ได้อยู่ครับ โอ้เขาป้าแท้ โอ้ ป้าด ค่อย ค่อยนั่นเนี่ย ขึ้นทั้งภูเขาครับเนี่ย ภูเขาภูเขา ขึ้นทั้งข้ามเขาเลย มามามา มาขึ้นมาครับ ตะกล้องขึ้นมา ได้เยอะ เฮ็ดทางมาให้แล้ว ระวังน้ำนะ นี่ มีคนทอดไก่ห้อยไก่ปลายเคีย ครับ ภูเขาแท้ๆ แต่อยากว่าอยากเที่ยหลายครับ เขาเอิ้นเถาวัน คนภาคกลางเขาเรียกเถาวัน จากวันอย่างบุ๊ เถาวันก็ได้ วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ไปแล้วเถาวันก็ได้ <laughs> โอ้ โอ้เป็น เนี่ยย่างมาทำนี่กับเมื่อยย้อนอยู่ครับน้ำไหมน้ำไหม ใกล้อยู่ห้องนั่นละ เนี่ย ค่อยไก่ปลายเชียร์ครับ ว่าเดี๋ยวไก่มาตอนน้ำก็โอ้ หาขึ้น ก็ท่านใดอยู่ เดี๋ยวขึ้นขึ้นต่อ เมื่อเอาปืนยิงน้ำเพิ่นนะครับ ยิงปืนว่าเป็น โอ้ ยิงปืนว่าเป็น เล่นเป็นแต่ระเบิด ปืนเนี่ย ไม่ได้ใส่ว่า หลายปีแล้วครับ อ่ะถึงแล้วครับบานนี้ โอ้ เท่เท่เท่ เนี่ยจุดสำคัญมั้งครับ จุดยุทธศาสตร์ เข้าสีบ้างมือนี่ครับเนี่ย ผมว่างเป้าไว้ ผมเดี๋ยวเห็น อ่า นั่นนี่ครับผมเดี๋ยวเห็นว่า อ่านกนี่เดี๋ยวเห็นจากต้นรถผมมันจะได้ซ้ำใดอ่ะครับ เอาเล่ามึง ป้าดหัวปวกไหมครับ หัวปวกไหม เนี่ยปวกยังไงนี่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  ขึ้นไปอยู่หุ่นไหมนี่แหละเฮ็ดอัน นั่นนกเข้า ไอ้เฮ็ดอัน ดินนกเข้าครับ นี่แหละหัวปวกครับ หุ่นอยู่ใต้ก็มี นกหุ่นห้อยไก่ปลาเขียอ่าบาดนี้ห้อนมองแล้วครับบาดนี้ อ่าผมเดี๋ยวขึ้นมองนี่เดี๋ยวเห็นมันบ่ เพื่อเอาหุ่น เอางาหุ่นเนาะ แม่นบ่ เอางาซึ่ง
ลงรถกับคู่เหรอ
อยู่รถกับคู่พ่อรถ นกก็ได้ อ้าวนี่ครับ งาแห้งบ่ล่ะเธอ นี่
เกาะดีๆอ่ะ
บุ้ยบาด มันคักมันเนี่ยไอ้พ่อเลย มามาบาดนี่ มันจะอยู่ได้บ่มันจะหัวตัวบาดมาตามมาครับ
ที่ จับไม่เท่า
อืม
ไม่
นี่ครับไม้เสา สุดยอด ไม่ต้องห่วงความแข็งแรงความทนทาน ครับไม้เสาจักรพงศ์ครับพร้อมพะเนียดจักรพงศ์ พร้อมกันสบาย เอ่อดินเผาเฮ็ดให้นก เอ่อท้องบ่ผูกครับ เอ่อมี จากดินปวกผลิตจากดินปวกนี่นี่นี่ดินปวกครับ ดินปวกผมบอกว่าบนมันขึ้นต้นไม้เบิ่งดูเอาพี่น้องคิดเบิ่งดู เนี่ยเสียสิขึ้นไปซ้อเอาเด้ <laughs> ป่านหมีไปกินผึ้งแล้วเทิงอ้วนจักรพงศ์ไปได้ ลูดลงมาหล่อนเบิดน้ำมันนี่ <laughs> ไปไปไปลงไปทางล่างนกกันที่ห้อนหมูอยู่ในรถครับ อ่ะ ตอนนี้นกนกรวมต้นแล้วครับที่ผมไปใส่เมื่อกี้นี่ อยู่เถาวันนะครับ คู่ใส่กันรอบนึงแล้วเดี๋ยวนี้กำลังเหียกกันอยู่ ครับบังอยู่ต้นมะม่วง ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเอายางไปให้เบิ่งยานมันเห็น เนี่ยครับ ต้นเทิงต้นนะครับ นกเขาเหียกอยู่ครับ ครับ เอารอรอฟังผลนะครับ เป็นยังไง ครับผล สักหน่อยก่อน กินบักม่วง เอ่อ นี่ครับต้อยบักม่วงเติม กินสมครับ เสริมดวงเสริมดวงเอายักสองหน่วยกับพ่อนะครับโอ้บักม่วงหลายอยู่ ม่วงแก้วครับ เสริมดวง เอาสองหน่วยกับพ่อกินหลายไทยสี่หยอด ไทยหยอดแล้วโอ้แย่เลยแล่นขึ้นไป เอานกเทิงผู้หมด เทิงผู้เขาบ่ท่านแล้ว โอ้ยหมุนยากแท้กันเนาะอินฟอเอ้ย โอ้โอ้ อ่าครับพ่อนะครับเอ๊บนี่ อ่ะม่วงเฮิมครับ ม่วงเฮิมเนี่ยโอ้ยเป็นแต่แซ่บขึ้นอย่างนี้ ม่วงเฮิมม่วงเฮิมครับเสีย เป็นมันปูครับพี่น้องเอ้ยแซ่บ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 เอาเอามา มากินครับมานี่ มาแบบบ้านๆเฮา นั่งครับ มากินน้ำกันโอ้ยพริกป่นไหม พริกเกลือไหมโหแท้ เตรียมมาคักมาเนี่ยสิกินผู้เดียวสิกินบ่เด้อไทยหยอดเท่าแล้วข่อย เนี่ยนี่ นะ กินหน่อยเพิ่งปาดก่อน จวดบื้อ ปาดปาดอันนี้ก้อนเขียวว่าดีครับผู้เฒ่า เขียวว่าดี ปาด บอกอันนี้ก่อน กินมึงแซ่บๆมึงจะค่ำนี่นะ เสริมดวงครับเสริมดวง กินม่วงเสริมดวงตัวครับผม เสริมดวงต่อชะตาเสริมบารมี ให้ถือเลขถือเบอร์ ถือได้เงินได้หลาย ว่าที่เอารางวัลที่หนึ่งอยู่เด้จักรพงษ์ย่านถือรางวัลที่หนึ่งอยู่ดอกงวดนี้ดูซึกว่าวือว่าวือว่าจังไดบุ สิบห้าไอ้สิบแปดล้านหรือสามสิบล้านบ่ คิดว่าย่านมันสามสิบปุ่นละ นี่ในหม้อก็ได้ <laughs> โอ้ เอา ครับโอ้ยกินเบิดหน่วยนี่ก็บุญแล้วเสริมดวงได้แล้วสามสิบล้าน เสริมดวง กันกินเบิดพ่อสองหน่วยนี่หกสิบล้านวะ มันหกสิบล้านบ่ได้แล้ว ไทยสิหยอด <laughs> ได้ ไทยก็ได้ หยอดไว้ไว้ท้องบ่ดี ครับอ่ะทำนี่ก่อน บาดนี้โอ้ยบ่มีแนวใส่ตั้งไปนี่เนาะ บ้างที่นี่ก็บ่มีผู้ใดว่าดอกกินเองผู้เดียว ป่วนกินแบบลูกทุ่งครับป่วน ตากล้องกันน้ำลายเอียกหมดกลืนน้ำลาย <laughs> โอ้ยเป็นครับ อืม โอ้ แซ่บครับ แซ่บครับ เสริมดวงครับ อืม มันพี่น้องเอ้ย บักม่วงมัน ครับแก้ว ครับ โอ้หลายบทเข้ม อืม อืมพี่น้องเอ้ย พี่น้องอยู่ทั้ง เอ่อต่างประเทศครับ พี่น้องทั้ง ต่างประเทศครับ เรือไปอิสราเอลอิสราเอลเขาว่าบักม่วงหน่วยใหญ่ไง บักม่วงกับหน่วยใหญ่บักแตงโมบักอื้อกับหน่วยใหญ่อิสราเอลเขี้ยวกล้วยท่วมหัวยืนมือมาเห็นป่ะ แบกมาเห็น ร่างไอ้นี่แอวลากมา ครับ ร่างไอ้แอวลากมา เสียเสียนเสียเอ็นมาจากอิสราเอล เออ บักม่วงเขาหน่วยใหญ่ หมากไม่หมากไหลเขาหน่วยใหญ่ว่าซั่นเกินไทยอยู่บ่ซั่นเด้ ผมบ่นั่น กันจังไดก็ใส่เว้ามาเด้อพี่น้องทางอิสราเอลพี่น้องทางเกาหลีครับเกาหลีอาจจะใกล้กับไทยอยู่ อ่าสปปลาว อืมแล้วก็กัมพูชาครับที่ฟัง ไทยออกนะครับ เม่นมาเนี่ยทางใต้คลิปครับหรือว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook ของจักรพงศ์ Channel ครับ มีอยู่เด้อ ว่าจะ เอ่อติดต่อทางไลน์ก็ได้ ทาง YouTube ก็ได้ครับเม่นมา เม่นจักรพงศ์มาครับมักแบบใดอยากให้เฮ็ดแนวใด บอกมาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นโอ้สัตว์จะค้ำกันเสริมดวงอีกค้ำกัน อือ แซ่บแซ่บแซ่บครับ ขาใจอืม เออ ว่าสิเสริมหน่วยเดี๋ยวมันแม่นเด้พี่น้องเลย ยิงเลยกันยิงเลยกัน ไม่ใช่วะ อืม อืม อืมหน่วยนี่พอดีหน่วยนี่พอดี หน่วยของบางหันมันมันโพด บ่บ่สม บ่สมปานใด เสริมดวงน้ำกันครับพี่น้อง อืม เนี่ย โอ้ยคิดฮอดพี่น้องทั้ง ต่างประเทศเด้เนาะยอดที่เป็นไต้หวัน เกาหลีฮ่องกงหรือทั่วประเทศนะครับทั่วโลกนะครับพี่น้องที่เป็นคนไทยครับหาเงินมาประเทศเฮาเด้อ ที่ได้ เจริญรุ่งเรืองครับประเทศครับ เนี่ยหมู่ ผมก็ที่ จัดแนวนั้นแนวนี้ให้เบิ่งเบิ่งนะครับตามติดตาม YouTube ด้วยครับเด้อ อืม นี่ครับ บักม่วงบ้านเฮาแซ่บแซ่บ ถึงสิหมากน้อยๆ ก็เปี่ยมไปด้วยคุณภาพครับแซ่บแซ่บหมากน้อยๆบ่คือหมากฝรั่งบักม่วงบักม่วงฝรั่งเด้ใหญ่ใหญ่ อืมแต่ว่าจักสิเป็นก้าวหรือบ่เป็นก้าวดอกว่าผู้มันเคยกิน ผมนี่จังได๋ก็ไทยแหละครับ เล่าใจกว่า อืมจังจังสิเป็นจังได๋ต่อ เกิดชาติใดก็ขอให้เป็นไทยครับ มีความสุขกว่ากันเยอะอยากไปไสอยากอยู่ไสก็อยู่ได้ อยู่ต่างประเทศเขาก็ ภาษีเขาหลายแต่นี่ก็ใกล้แล้วละเริ่มภาษีก็เริ่มที่หลายแล้ว ครับบ่เป็นหยังครับ เออเฮาก็เฮ็ดไป กินก่อนอีกก่อนครับเสริมดวงหน่วยที่สอง อืม อืม โอ้ อืม เนี่ยมันสิ สุดยอดโอ้มื้อนี้ก็มาต่อนก กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วมาต่อนกเครื่องภูเขาเนี่ยกลับมาแล้วเบิ่งป่าอ้อยครับ โอ้มีแต่ป่าอ้อยทุกมื้อนี่เอ่อ เอ่อมื้อนี้ก็ผิดหวังครับเอ่อพี่น้องได้มากินบักม่วงได้มากินบักม่วงกับผิดหวังโอ้โหอากาศร้อนแท้ผมนั่งอยู่ใต้ต้นบักม่วงเนี่ยโอ้โหร้อนหนาวืบวืบวืบหนาวร้อนผมนี่โอ้โห ถือแดดที่แก้วพี่น้องเอ้ย บ่บ่บ่คือมื้อนี้บ่คือมาเทิงภูเขาว่าสิคืออยู่มื้อนั้นอยู่ทุ่งนามันบ่แม่น มื้อนั้นผมมาฝนตกครับ ฝนตกเอ่อ เทิงลมเทิงฝนเทิงฟ้าฮ้อง ฟ้าวหนีเกือบบ่ทันมื้อนี้ว่านกมันเข้ากันแล้วมื้อน่ะมื้อนี้ว่าสิมาเอ่อ จัดแก้ มือแนวว่า บ่ผ่าน นกก็บ่ได้ยินเสียงมีแต่นกไอ้ต่อเฮาขัน เอ่อก็เลยมาจบอยู่เทิงรถนี่แหละครับฮ้อนหลายผม อันนี้นี่ผมเหียผมบึ้งยุบเนี่ยเข้าแอร์ครับยังเย็น โอ้ยตายตายตายว่าแต่สี่สิบองศาครับอ่าบึ้ง สามพัน ครับ มื้อนี้สี่สิบองศา ผมก็เลย ต้องกลับแล้วครับสี่โมงธรรมดาผมจะกลับประมาณห้าโมง มื้อนี้สี่โมงครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้ก็กำลังออกมาจากถนนน้อยฮอดถนนใหญ่แล้วออกมาจากป่าเข้าถนนใหญ่แล้วครับนครสวรรค์ชัยภูมิครับ ครับนะครับบ้านนี้ ไปแล้วจวนแล้วครับ กลับบ้านนะครับเอาแค่นี้ก็ได้ครับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ